เออ
ละครเรื่องใหม่ของปีครับตื่นเต้นมาก
เป็นยังไงบ้าง
เพราะว่าเป็นบทบาทใหม่ที่แบบที่ฉีกจาก character เดิมเลย
เออคืออะไรเออ
แล้วมันฉีกยังไงครับคุณ นะรัก
ว้ายเรื่องจริงนะเราฉีกเสื้อไหมเออ
คุณก็เล่นได้ สรุปฉีกกันยังไง
สรุปฉีกยังไง
ฉีกยังไง
คือไม่เคยรับบทแบบนี้มาก่อนเราปกติก็จะเห็นแบบ
เออ
เป็นผู้ชายปากร้ายเป็นผู้ชายอบอุ่นอะไรแบบนั้นแต่ว่าครั้งนี้ก็จะมา
เออ
มีความคาสโนวา
เออ้
เจ้าชู
ซึ่งไม่ใช่
หน่อย
ไกลตัวเลย
ตัวเราเลย
ๆไม่ใช่เลย
100%ต่างสุดๆเราเวิร์กช็อป
100% เลย
อย่างนี้มันยากขนาด
ใหม่หมดเลย
ใหม่หมดทั้งหมด
ไหน ไม่ต้องไปเรียนมาจากใคร
ยากมาก
เออต้องไปศึกษา
เรียนมาจากบทเนี่ยแหละครับโอ้โห
เออ
ไม่ไปต่อไม่ถูกเหรอ
ความผู้ชายปากแจ๋วอย่างเงี้ยคุณต้องทำแบบฝีฝึกฝีปากขนาดไหนครับคุณฟิล์ม
เออ
ก็เรียนรู้จากบทบาทนั่นแหละครับ
อืมอืม
ว่าแบบเอ้ยพี่ขออย่างนี้หน่อยคุยกับผู้กำกับ
เออจริงๆมันท้าทายไหมพอแบบต้องมาเล่นเป็นแบบอะไรที่มันไม่ใช่ตัวเราอะไรอย่างเงี้ย
เอาจริงๆอันนี้เข้าเรื่องอะนะอันนี้ท้าทาย
เขาเรื่องนี้จริงจัง
เออเอาเรื่องเอา
เมื่อ
เขาถาม
เรื่อง
กี้ไม่ได้เข้าหรอ
จริงจังเออ
เอาเมื่อกี้เอาเหรอโทษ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 
ไม่ได้เข้าหรอ
เข้า
เข้าไป
โทษครับ
หมดเข้าหมดเลยตั้งแต่
แล้วเข้าไปมาแล้ว
อ๋อ
ต้น
เออ
คือก็เวิร์กช็อปเยอะนะครับคือมันต้องเป็นผู้ชายคือในตัวภูมิเล่นอะต้องเป็นผู้ชายที่มีความมั่นใจสูงมากที่แบบที่คิดว่าตัวเองจะ
เออ อืม
เข้ามาแล้วทำภารกิจสำเร็จตามแผนของตัวเอง
อ่า อ่า
เพราะว่าต้องเข้าไปจีบผู้หญิง3คนซึ่งเป็นพี่น้องแท้ๆมันเป็นอะไรที่แบบ
เออ
นอกจากยากแล้วมันเร็วมากเลยนะ
เออคือเราแสดงว่าเราก็ต้องแบบมันต้องพยายามหาเรื่องไกลตัวมากๆเพราะมันอาจจะแบบดูยากเหลือเกินที่จะแบบจะทำได้อะไรอย่างเงี้ย
คือในความเป็นจริงอ่ะมันยากมากเพราะว่าคือการจีบพี่น้อง3คนพร้อมกันเนี่ยเป็นเรื่องที่ มันเร็วมากแล้วก็ด้วยความที่มาเพื่อแก้แค้นอ่ะ
เออ เออ
คือด้วยความที่มันเป็นเรื่องสมัยรุ่นพ่อ
อืม
มันก็เลยแบบเป็นความแค้นที่มันต้องเก็บสะสมมาเป็นเวลาแบบหลายสิบปีอะครับ
เออกลัว
อย่างนี้แฟนๆดูเราจะต้องเกลียดเราไหม
เออ
เขาจะเกลียดเราไหม
รักผมอย่างแน่นอน
เอ้ย
ผมน่ารัก
หรอเอา
เอาแต่มันได้บทมาลายสุดๆเลยนะ
เอา เอา
ในบทไลน์ก็วอนแฟนๆนะครับอย่าเกลียดผมมาเล่นนะเอาใจช่วยเขามีเหตุผลของเขา
เออ
เออ
มีเหตุผลของเขา
เออ
แต่การเข้าหาสามสาวเธอก็มีแบบสาม character นะในการเข้าหา
ใช่ครับก็คือด้วยความที่ สามพี่น้องเนี่ยก็จะ character ต่างกันมีจุดอ่อนที่ต่างกันเราก็ต้องหาจุดอ่อนของแต่ละคนแล้วก็เข้าหา
เออ
มันก็จะแบบมีวิธีเข้าที่ต่างกันเราก็จะได้เห็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะได้เห็นมุมมองได้เห็น moment
นี่ไง
ในการเข้าหาผู้หญิงแต่ละคนที่ไม่เหมือนกัน
อ่าก็ต้องไปดู
ก็ต้องไปดูอย่าง
เราจะไม่ spoil เด็ดขาด
นาย วิมานสีทองใช่ไหมคะ
เออเอ
ใช่ครับ
เออเมื่อไหร่อะไรยังไงครับคุณ
ออ่ะ ฟิล์มอย่างวันนี้เองก็แบบแฟนๆก็มาให้กำลังใจเยอะเลยเรียกว่าแบบ
อืม
support กันแบบทุกผลงานของเรา
น่ารักเสมอ
อุ้ย เขารู้ไหมว่าเธอ
เขาไม่รู้เขา
เป็น <laughs>
ไม่ดู
อ้ายเขาดูอยู่
เอาเขาดูอยู่เขารู้ครับ
เออเป็นไงเราประทับใจขนาดไหนที่แบบเออไม่ว่าจะผลงานอะไรหรืองานอะไรแฟนๆก็จะแบบตามไปแบบเนี้ย
เป็น
จริงๆก็ดีใจนะดีใจที่แบบแฟนๆยังแบบ ยังมีความสุขที่ได้ดูผลงานของผมแล้วก็ยังอยู่ตรงนี้ด้วยกันก็เป็นอีกหนึ่งบทบาทที่ผมรู้สึกว่ามันฉีกไปจากเดิมซึ่งย้อนไปดูผลงานเก่าๆจะเห็นว่ามันจะไม่มีแบบนี้อย่างแน่นอนก็หวังว่าแฟนๆจะมีความสุขกับผลงานของผมก็
อืม
อืม
แค่อยากให้เขามีความสุข
เออ
อย่างก่อนหน้านี้เรากลัวว่าใครจะติดภาพเราแบบว่าแจมฟิล์ม
เออกลัวไหมหรอผมว่า มันทำอะไรไม่ได้เนาะก็
อืม
ถ้าคนเขารู้สึกแบบนั้นเราก็ห้ามอะไรเขาไม่ได้แต่ว่าเรามีหน้าที่แค่ทำหน้าที่ของเราเป็นนักแสดงก็ต้องเป็นตัวละครให้ดีที่สุดแค่นั้นเอง
อืมอันนี้คือครั้งแรกของปีเลยหรือเปล่าครับกับการเจอแฟนๆของปีนี้
อืม
ใช่
ทบทวนความจำนาน
จะเออ
ใช่
มาก
ช่วงนี้เนาะพักผ่อนน้อยฮะ
<laughs> เออ
เออเพิ่งผ่านมา10 กว่าวันเองเนาะ
ทำไมถึงพักผ่อนน้อยแล้วเหรองานมันแน่นเลยเหรอคุณ
เตรียมโปรเจกต์ใหม่แล้ว
อ่ามีโปรเจกต์อะไรยิ่งใหญ่สำหรับปีนี้ที่จะเกิดขึ้นสำหรับคุณ
ก็ประกาศไปแล้วก็มีเกมรักปาฏิหาริย์ครับแล้วก็มีแม่หยัว
อืม
อ่า จริงๆฟิล์มว่ามันเกินคาดไหมกับสิ่งที่เราคาดไว้ว่าแบบเออโปรเจกต์ใหม่มาอาจจะไม่ได้แบบเป็นแบบแจมฟิล์มแล้วแต่แฟนๆก็ยังแบบ ต้อนรับเราอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยอันนี้ก็เกินคาดเหมือนกันนะเพราะว่าก็ยังเห็นแบบ แฟนๆยังมาให้กำลังใจเยอะเยอะเหมือนเดิมก็รู้สึกว่า รู้สึกอุ่นใจ
อืม
รู้สึกว่าไม่ว่าจะ มีผลงานอะไรเขาก็ยังมีความสุขที่จะอยู่ตรงนี้
อืมอย่างปีนี้นอกจากโปรเจกต์ใหญ่ๆมากมายทั้งละครเอยอะไรเอยยังมีเป้าหมายอะไรใหม่ๆในชีวิตที่อยากจะทำอีกไหมครับคุณ
เออ
ก็ จริงๆมีเป้าหมายอยากเป็น New Film ครับ
นิวฟิล์ม
นิว
เออ
ยังไงนิวฟิล์มยังไง
ฟิล์ม มันยัง
เหมือน
New Film
ไงมันต้องเป็นยังไงอ่ะ
NewJeans หรือเปล่า
ฮะ
เหมือน NewJeans หรือเปล่าโอ้
New
my oh my god
อ้าว
เออไม่ใช่รับไม่ทัน
เราไม่ทันคิดไม่ทัน
ฟิล์มรับ
เราไม่ทันเรา
นะ
ไม่ทัน
ไม่ทันเออ new ฟิล์มเป็น
อ่า
New Film
ยังไง
นิวฟิล์มต้องเป็นยังไงคะ
แบบ อยากให้ทุกคนเห็นแล้วว้าว
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแสดงเรื่องของภาพลักษณ์ต่างๆหมายถึงว่าในฐานะที่เราเป็นนักแสดง
อืม
ซึ่งก็มีความตั้งใจไว้ ก็น่าจะได้เห็น New Film ในโปรเจกต์ถัดๆไปไม่ว่าจะเป็นเกมรักปาฏิหาริย์หรือกับแม่หยัวก็ตามซึ่งช่วงนี้ก็ เตรียมตัวอยู่
เออ
ฟิตเต็มที่
เออมีแบบอยากจะได้อะไรเป็นของตัวเองในปีนี้อะไรอย่างเงี้ย
ขอให้ตัวเองทำผลงาน ออกมาให้ดีที่สุดแล้วกันแล้วก็เป็น New Film ให้ได้อย่างที่ตัวเองหวังไว้ไม่อยากพูดเยอะเดี๋ยวหาว่าโม้
เออ เออ
อืมไม่มีอยากซื้ออะไรแบบชิ้นใหญ่เปย์ตัวเองก่อนเหรอครับคุณ
รอดูเนาะ
ไม่มีครับ
เออรีบเสียงแข็งเลยนะไม่มีเลยเหรอคุณ
เฮ้ย
ไม่มีคร
เอั
บ
<laughs> ทำไมหรือมัน
ก็รู้
อ
ซื้อไปหมดแล้วคุณหรือยังไง
ความรักจากแฟนๆก็พอแล
โอ้โห
้ว เนี่ยของขวัญปีใหม่ที่ดีมากสำหรับ
ซึ้งใจมาก
เรื่องจริงวะ
ปีนี้เลยนะ
หรอ
เอาเพราะเป็นงานแรกของปีแล้วแฟนๆมาให้การต้อนรับขนาดนี้ก็เป็นถือว่าเป็นของขวัญในปีนี้ที่ยอดเยี่ยมแล้ว
มาแน่นขนาดนี้
เออ
สายตาดูไม่เชื่อมากเลย
ไม่จริงเชื่อ
<laughs>
นี่จริง
สุดๆเลย เออเออ
ไปเสริมดวงเสริมอะไรมาหรือเปล่าครับคุณให้มันปัง
เข้าดูแล้วเข้า
โอ้ยก็
ให้มันปีที่ปังกว่าเดิมจากปังแล้วอย่างเงี้ยคุณ
เออ
คือนอกจากตั้งใจทำงานแล้วผมว่ามันก็มีบ้างแหละ
เออ
มีบ้าง
คุณหมอดูเขาทักยังไงบ้างครับไป ทักว่าดวงจะปังไหมครับปีนี้
ก็ ปีนี้ก็ราศีตัวเองเขาบอกว่ามา
เออ เอาแล้ว
มาไงมาแรง
แรง
เอาแล้ว
เออ
ก็มาดูกัน
แล้วมาดูกัน
แล้วมาดูกัน
เออแต่ว่าไม่ได้แบบถึงขั้นแบบโหต้องไปมูอะไรให้มันแบบยิ่งใหญ่ใหญ่
มีบ้าง
อืม
มีบ้างก็ต้องพึ่งบ้าง
เช่น
เออที่ไหน
เช่น
กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์
นะ เออจะได้ไปบ้างไง
เออ
หลายที่อยู
<laughs>
่
มีบ้างแต่ละที่อยู่
มีบ้างแต่ละที่
มีบ้างแต่หลายที่อยู่
<laughs> ทำเรื่อยๆอยู่ใช่ไหมครับตอนนี้
ทำเรื่อยๆครับ
อืม